ครับณัฐแทรกเตอร์วังสามหมอจังหวัดอุดรธานีครับวันนี้นะครับก็เป็นช่วงเย็นนะครับของวันที่ 4 สิงหาคม 2566 นะครับนั้นมีรถไถรถเกี่ยวแล้วก็อุปกรณ์ต่อพ่วงนะครับไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์ต่อพ่วงตามฤดูกาลนะครับผานพรวนผานยกล่องนะครับผานขุดตอนนี้นะครับมาหากันเยอะเลยนะครับของนาซาก็เข้ามาแล้วนะครับหรือว่าจะเป็นหางตัดหญ้านะครับราคาเราก็เริ่มต้นตั้งแต่ 23,000 บาทหางบุกเบิกหาง4ครับหรือว่าจะเป็นโรตารี่นะครับก็จะอยู่ด้านหลังนะครับวันนี้เรามีรถราคาถูกนะครับราคาเริ่มต้นเพียง 93,000 บาทเท่านั้นนะครับลูกค้าท่านใดสนใจนะครับร้านเรานะครับตั้งอยู่ในตัวอำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีนะครับเปิดในนามของณัฐแทรกเตอร์นะครับณัฐแทรกเตอร์วังสามหมอนะครับจับ GPS มาได้เลยนะครับอ่ะวันนี้นะครับมีรถราคาถูกแล้วก็อุปกรณ์ต่อพ่วงมาแนะนำให้กับเพื่อนๆพี่ๆ FC กันนะครับวันนี้เงื่อนไขของเรานะครับขายเฉพาะเงินสดนะครับแล้วก็สามารถออกผ่านธกส.ได้นะครับใครที่มีเงินพร้อมมีงบน้อยนะครับอยากได้รถไว้ใช้งานนะครับก็คันแรกเลยนะครับคันนี้เป็น คูโบต้า KRT 140 นะครับรีวิวไปเรียบร้อยนะครับคันนี้ยางหลังสวยๆยางหน้าก็เหลืออีกเยอะครับรถถือว่าเครื่องเกียร์ดีระบบสมบูรณ์นะครับผมให้หางตัดหญ้าใหม่1ตัวนะครับตัวนี้ราคา 99,000 บาทนะครับอุปกรณ์ด้านหน้าแล้วหางตัดหญ้านะครับเป็นรถเพลาเดียวดูแลรักษาง่ายครับเป็นรถระบบสายพานเจ้าคูโบต้านะครับ KRT 140 นะครับตัวนี้เป็นเครื่องพัดนะครับ140 พัดนะครับมาอีกหนึ่งคันครับตัวนี้นะครับราคา 93,000 บาทเป็นรถไถอิเซกินะครับ TL 2300 ครับเป็นรถ2เพลานะครับ6เกียร์เดินหน้า2เกียร์ถอยหลังนะครับเป็นรถเครื่องยนต์ขนาด3สูบนะครับตัวนี้นะได้หางตัดหญ้าใหม่เหมือนกันนะครับตัวรถและหางตัดหญ้าใหม่นะครับราคาเพียง 93,000 บาท นะครับ เดี๋ยวเดินมาชมกันต่อ36คันนี้ติดจองแล้วนะครับวันนี้นะครับขอบคุณ FC จองออนไลน์จากอำเภอบ้านไผ่จังหวัดขอนแก่นมาด้วยนะครับวันนี้ก็เป็นคลิปของเย็นวันที่4นะครับส่วนรถเกี่ยวครับมาชมนะครับ คันนี้นะครับยังราคาเดิมอยู่นะครับอยู่ที่ 330,000 บาทเป็นรถอุ้มนะครับ รถใช้งานได้ปกตินะครับคันนี้นะขายกันตามสภาพนะครับ ตามสภาพตามรีวิวการใช้งานเลยนะครับ 330,000 บาทฝนตกทั้งวันเลยครับวันนี้ก็ 5:30 นะครับมารีวิวอัปเดตให้กับเพื่อนๆได้ชมกันตัวตัดหญ้า1เมตร40ตาช้างนะครับตัวนี้มือ2นะครับขายราคาอยู่ที่ 20,000 บาทแล้วกันนะครับตัวนี้ 20,000 บาทนะครับตัวตัดหญ้ามือ2ตาช้างนะครับใส่ L50 L45 L47 ได้นะครับเครื่องปลูกอ้อยนะครับขาย 35,000 นะครับแล้วก็จะมีเครื่องนวดข้าวครับจัมโบ้ตัวนู้นนะครับขายราคา 40,000 บาทนะครับแล้วก็เทรลเลอร์นะครับเทรลเลอร์สาลี่ตัวนั้นก็ขายที่ 40,000 บาทนะครับใครสนใจก็มาเลือกมาดูกันได้นะครับอุปกรณ์ต่อพ่วงนะครับ โรตารี่ เม็ด6ตาช้างนะครับ ตัวนี้อยู่ที่ราคา 32,000 บาทนะครับมีของฟาร์มเทคด้วยนะครับของฟาร์มเทคเม็ด6มือ2นะครับ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ 37,000 บาทนะครับ ตัวนี้นะ หางตัดหญ้านะครับนาซาของใหม่นะครับ ตัวนี้อยู่ที่ 28,500 นะครับ มารับเองมีโปรส่วนลดให้ 2,000 บาทนะครับ มารับกลับเองนะครับ ถังปุ๋ยนะครับ เขาเรียกว่าทำรุ่นถังปุ๋ยเนาะตัวนี้อยู่ที่ 35,000ครับมารับกลับเองก็มีโปรส่วนลดให้ 2,000 บาทนะครับ ขุดมันนาซามาแล้วนะครับราคา 14,500 นะครับ สวยๆเลยครับขุดดีนะครับหลายๆท่านมารอกันเลยนะครับ ตัวนี้นาซาเหลือประมาณ 5 ตัวนะตอนนี้นะครับใครมาก่อนได้ก่อนนะครับฤดูการเก็บเกี่ยวแล้วนะครับ ต้องรีบมาจับจองกันนะครับ ใครที่หาอยู่นะครับ ตัวตัดลำมันก็มีนะครับ ตัวตัดลำมันก็ ตัวนี้มือหนึ่งเก่าเก็บนะครับ ให้ราคาอยู่ที่ 17,000 บาทนะครับ หางตัดหญ้า KPD ครับ 25,500 นะครับ มารับเองก็มีส่วนลด 2,000 อ่ะมาดูรถแถวหน้ากันบ้างนะครับ รถแถวหน้าเราก็มี L3408 DI นะครับ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ 3 สูบ Direct นะครับ เป็นเครื่องยนต์ Direct เป็นเครื่องยนต์แบบ 36 แรงม้า ตัวนี้เช็คสภาพพร้อมใช้ครับ ยางใหม่ 4 เส้นนะครับ หน้าใบมีดเปลี่ยนใหม่ของเหลวใหม่ทั้งระบบนะ อันนี้อุปกรณ์ 2 ชิ้นหน้าหลังนะครับ รถเช็คสภาพพร้อมใช้นะครับแม่เหมือนรถใหม่เลยคันนี้นะครับอ่ะราคา 230,000 บาทนะครับ ราคานี้คุ้มๆนะครับ มาอีกหนึ่งคันครับ เราไปอาบน้ำชุบตัวมาเรียบร้อย ขัดสีแล้วสวยๆครับ ราคาขยับขึ้นมานิดนึงนะครับ ก็อยู่ที่ 295,000 บาทนะครับ ตัวนี้เป็น L3218 DT นะครับ ตัวนี้รอเล่ม 45 วันทำการนะครับ นัดใส่ท่อซิ่งใส่หน้ากากให้ครบเลยนะครับ ยางเดิมๆก็ถือว่าสภาพสวยครับ สภาพยางอยู่ที่ 80%นะครับ อุปกรณ์ได้ 2 ชิ้นหน้าหลังนะครับ รถใช้งาน 3,000 ชั่วโมง อันนี้นะครับ L3218 นะครับ ก็ชอบในการทำงานของเขานะครับ ตัวนี้จะเป็นเกียร์ shuttle เป็นรถไถ ขนาดกลางนะครับ รุ่นต้นๆนะครับ ก็ไปลงไร่ไถนาขุดมันสำปะหลังได้นะครับ แขนหลังเป็นแบบก้ามปูสีเดิมๆเลยนะครับ ท้ายไม่เคยแกะ ท่อนคลัตช์ไม่เคยแกะนะครับ ไม่เคยตัดท่อนรถเดิมๆนะครับ ตัวนี้นะครับ มาเก็บแค่4คันล่างเพื่อนๆท่านใดสนใจนะครับ 295,000 บาทเท่านั้น มาอีกหนึ่งคันครับ 3 สูบ 2 เพลานะครับ 8 เกียร์เดินหน้า 4 เกียร์ถอยหลัง รถในตำนานนะครับ รุ่นดึกดำบรรพ์นะครับเขาเรียกนะครับ รุ่นทนด้วยนะครับ ตัวนี้ L3408 DT นะครับ ได้อุปกรณ์ 2 ชิ้น เครื่องยนต์เป็นตัว DT เผาหัวสตาร์ทครับ ยางหน้าใหม่ ยางหลัง 90% นะครับ รถเช็คสภาพสวยๆ ของเหลวใหม่ทั้งระบบนะครับ ตัวนี้นะ ราคาเพียง 215,000 บาทนะครับ สภาพคือพร้อมส่งพร้อมขายได้เลยนะครับ ของเหลวนะครับแป๊บไฮดรอลิกน้ำมันเครื่องนะครับ detail ต่างๆนะครับสติกเกอร์เก็บใหม่ทั้งหมดนะ ตัวนี้แผ่นหลังคาใหม่ด้วยนะครับ เพื่อนๆท่านใดอยากได้รถสวยๆไว้ใช้งานนะครับ คันนี้ 215,000 บาทนะครับ มาอีกหนึ่งคันนะครับ คันนี้เป็น L3608 คันโค้งนะครับ อุปกรณ์ 2 ชิ้น รถจดทะเบียนปี 55 นะครับ เครื่องเกียร์แน่นนะครับ ระบบไฮดรอลิกสมบูรณ์ ยางเดิมอุปกรณ์ด้านหน้าหาง 3 ครับ สภาพยาง 90% โดยรวมครับ ตัวนี้นะครับ อ่ะให้ราคาอยู่ที่ 285,000 บาทนะครับ36 คันโคล้งนะครับ 285,000 บาท อีกหนึ่งคันก็จะเป็น L3608 ติดตั้งเทอร์โบครับ ตัวนี้ยางใหม่ 4 เส้น เทอร์โบใหม่ 1 ลูกนะครับ ชุดแต่งเต็มนะครับ พร้อมหางพรวนใหม่จากค่าย SPK นะครับ คันนี้ปรับลดราคาลงจาก 350,000 ไม่ขายนะครับ วันนี้ 330,000 บาทเท่านั้นนะครับ L3608 นะครับ อุปกรณ์ 2 ชิ้น มาอีกหนึ่งคันครับ L4018 นะครับ อุปกรณ์ด้านหน้าหางบุกเบิกหาง 4 นะครับ ยางเดิมๆ รถไล่สภาพสวยๆนะครับ ท่อนเกียร์ท่อนคลัตช์นะครับ ต่างๆ เดิมทุกจุดไม่เคยแกะน็อตไม่เคยขยับนะครับ คันนี้ใช้งานอยู่ที่ 2,600 ชั่วโมงครับ ราคาเพียงนะครับ 385,000 บาทนะครับ ปรับลดราคาจาก 400,000 ลงมานะคันนี้นะครับ รถสวยสภาพเดิมนะครับ มาอีกหนึ่งคันครับ คันนี้ก็เก็บสีใหม่ส้มลาวานะครับ ตัว limited จากทางร้านนะครับ ตัวนี้นะครับ ใครสนใจครับ สภาพยาง 90% 95% นะครับ ยางเดิม รถ 700 กว่าชั่วโมงครับ เรามาบิ้วใหม่เก็บงานใหม่ คันนี้นะครับ ให้ราคาอยู่ที่ 410,000 บาท เฉพาะคันนี้นะครับ นัดรวมโอนกรรมสิทธิ์ให้นะครับ เล่มทะเบียนนะครับ เอกสารชุดโอนตัวนี้รอ 45 วันทำการนะครับ รถใหม่ๆ สวยๆเลยครับ ทุกรายละเอียดครับ เก็บงานให้พร้อมใช้ครับ รวมเปลี่ยนของเหลวให้นะครับ ราคา 410,000 บาทครับ มาอีกหนึ่งคันครับ L4508 DI นะครับ 4 สูบ 2 เพลา 4 wheel ขับเคลื่อน 4 ล้อแล้วครับ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ Direct นะครับ เจ้าของเดิมดูแลรักษามาดีครับ ตัวนี้ยางหน้านะครับ เจ้าของเดิมเปลี่ยนมาใหม่ครับ ยางหลังก็ประมาณ 70% นะครับ ได้อุปกรณ์ 2 ชิ้นครับ คันนี้นะครับ นัดให้ราคาที่ 245,000 บาทนะครับ ขายตามสภาพสีนี้ครับ เป็นสีเดิมๆ รถพร้อมใช้งานครับ รถใช้งานได้ปกติทุกระบบครับ เราไม่ได้เก็บสีนะคันนี้นะครับ มาอีกหนึ่งคันครับ คันนี้ยังอยู่นะครับ ยันม่า 45 แรงม้านะครับ เครื่องยนต์ 4 สูบ Direct นะครับ 9 เกียร์เดินหน้า 9 เกียร์ถอยนะครับ ยางใหม่ทั้ง 4 เส้นนะครับ ตัวนี้ยางใหม่ทั้ง 4 เส้นนะครับ อุปกรณ์ 2 ชิ้น ราคาเพียง 295,000 บาทนะครับ ดูใบมีดนะครับ เปลี่ยนให้ใหม่นะครับ เพลากลางก็แปลงเป็นกากบาทเรียบร้อย สีสันสวยๆครับ ได้ไปเหมือนรถใหม่ครับ เราแปลงโฉมเป็น 49 นะครับ ตัวนี้ที่จริงเป็น 453 PLX นะครับ รุ่นเขานะครับ มาอีกหนึ่งคันครับ เหลืออีกหนึ่งคันนะครับ ตัวนี้ 47 แรงม้า บิ้วแล้วเช็คพร้อมขาย เช็คพร้อมส่งครับ ตัวนี้น้ำมันเครื่องของเหลวนะครับ แป๊บไฮดรอลิก สายไฮดรอลิก หน้ากากกระจังหน้าไฟหน้านะครับ สีใหม่นะครับ เบาะใหม่แผ่นหลังคาใหม่กระจกใหม่นะครับ ยางใหม่ทั้ง 4 เส้นนะครับ ราคาสุดคุ้มนะครับ ตัวนี้ให้อยู่ที่ 395,000 บาทนะครับ 395,000 บาท อุปกรณ์ 2 ชิ้นหน้าหลังนะครับ เป็นผานกระทู้นะครับ ตัวนี้นะ รถสวยสภาพพร้อมใช้ครับ นะครับ ทุกรายละเอียดครับ สวยๆยันหัวน็อตเลยนะครับ มาอีกหนึ่งคันครับ ตัวนี้นะครับ ตัวแรงนะครับ ไม่ใช่ตัวแทงนะครับ ตัวแรงนะครับ เป็น MU 4902นะครับ ขนาด 49 แรงม้านะครับ ยางสวยเดิม 70% นะครับ เก็บสีคันล่างให้นะครับ รถถือว่าสภาพสวย รถใช้งานปี 63 ครับ จดปี 63 อุปกรณ์ 2 ชิ้นครับ เดิมๆนะครับเดิมๆนะรถ 3,000 ชั่วโมงเดิมๆนะครับ อันนี้ 3,500 ชั่วโมง ให้อุปกรณ์ 2 ชิ้นครับหน้าหลังทุกคันนะครับเพื่อนๆท่านใดสนใจนะครับคันนี้นะครับไม่ควรพลาดนะ MU 4902 คันนี้ราคาอยู่ที่ 490,000 บาทครับ 490,000 บาท เล่มพร้อมเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นหางบุกเบิกหางพวนครับสนใจก็สามารถมาเลือกซื้อมาจับจองกันได้นะครับอ่ะเดี๋ยวไปดูท่านหลังอู่หน่อยนะครับหลายๆคลิปก็ยังไม่ได้พาอัปเดตสินค้าด้านหลังอู่เลยนะครับเพราะช่วงนี้ฝนตกนะครับก็ฝนซาพอให้เราได้พาไปชมด้านหลังอู่แล้วนะครับไปชมกันเลยนะครับอันนี้ก็เทรลเลอร์นะครับเตรียมจัดส่งที่โนนสังเทรลเลอร์เราอยู่ที่ราคา 46,000 บาทนะครับรวมจัดส่งให้นะครับตัวนี้ไปที่อำเภอโนนสังจังหวัดหนองบัวลำพูส่วนโรตารี่นะครับของใหม่มือหนึ่งนะครับมีโปรโมชั่นทุกค่ายเลยนะครับเดินทางมารับเองรับกลับเองนะครับมีส่วนลดให้ตัวละ 3,000 บาทราคาของเมตร6นะครับเริ่มต้นที่ 47,000 บาทนะครับเป็นของค่ายสยามสโตล่าส่วนของฟาร์มเทคนะครับราคาอยู่ที่ 49,500 เป็นโปรโมชั่นนะครับของรถนี้นะครับหมดแล้วหมดเลยก็คือได้ราคานี้ส่วนลด 3,000 บาทนะครับอันนี้ M5000 นะครับเตรียมจัดส่งที่จังหวัดตรังนะครับออกเดินทางในวันที่5นะครับเป็นวันพรุ่งนี้นะครับ L3608 นะครับ คันนี้ก็ ส่งในวันพุธนะครับวันพุธที่จะถึงนี้นะครับเป็นวันพุธหน้านะครับไปที่อำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดชัยภูมิยันมา YM351A ครับ ขอบคุณ FC นะครับจากทางอำเภอปะปากจังหวัดนครพนมครับ3408ไปที่อำเภอโพนพิสัยนะครับจังหวัดหนองคายอันนี้ FC จาก ทางอิสราเอลนะครับจองออนไลน์เข้ามานะครับให้จัดส่งในวันที่15เดือนนี้นะครับสิงหาเครื่องอัดฟางยังอยู่นะครับปรับลดราคาลงให้แล้วนะครับเหลือที่ 295,000 บาทนะครับ 295,000 บาทนะครับอ่ะเดี๋ยวพาไปชมด้านล่างกันบ้างนะครับว่ามีสินค้าชิ้นไหนบ้างนะครับมีรถคันไหนบ้างที่กำลังปรับสภาพกำลังเช็คให้ลูกค้าอยู่ก็ชัดเจนทุกจุดนะครับของณัฐแทรกเตอร์นะครับรีวิวให้กับลูกค้าได้ชมกันตั้งแต่ข้างบนยันข้างล่างเลยนะครับ รถยังไม่หมดนะครับมาชมกันด้านล่างนะครับว่ามีคันไหนยังไงบ้างนะครับเจ้า M7040 ครับตัวนี้รถปี51นะครับปีลึกหน่อยแต่รถสวยสภาพเดิมนะคันนี้ อุปกรณ์ต่างๆรถเจ้าของถือว่าดูแลดีมากนะครับรถปี51ครับ สภาพยางไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับยางหน้าก็พอได้นะครับยางหน้าก็เต็มๆมาพร้อมกับผานเป็นผาน5นะครับใบ26นิ้วนะครับตัวนี้เป็นรถทางอำเภอท่าคันโทจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับอ่ะเราขายราคาก่อนที่จะปรับสภาพก่อนที่จะเก็บงานนะครับรถเครื่องเกียร์ดีใช้งานได้ปกตินะครับคันนี้นะครับให้ราคาอยู่ที่ 430,000 บาทนะครับ 430,000 บาทเล่มทะเบียนชุดโอนครบเราเก็บจุดรั่วซึมให้หลังคามีแตกมุมหน่อยๆนะครับ L5018 ครับ ตัวนี้มันมาพร้อมกับหางตัดหญ้าแหละครับ ถ้าเอาพร้อมกับหางตัดหญ้าตัวมือสองเมื่อกี้นะครับ ตอนต้นคลิปนะครับ สภาพรถถือว่าสวยเดิมสีเดิมนะครับ ตัวนี้รอเล่ม 45 วันทำการนะครับ ใบมีดก็หมดแล้วครับ รถใช้งาน 3,000 กว่าชั่วโมงนะครับคันนี้นะ รถถือว่าสภาพสีสวยอยู่นะครับ มีโครงกันปาล์มครบนะครับ ใครอยากได้ตัวนี้นะครับ ขายตามสภาพนะครับ ก่อนนะครับ ราคาอยู่ที่ 399,000 บาทนะครับ 399,000 บาทนะครับมาชมกันต่อครับ ตัวนี้จะเป็น KRT นะครับ 140 พัดตัวท็อป ตัวนี้จะมีกระบอกช่วยยกด้วยนะครับ มีเท้าช้างด้วยนะครับ ได้อุปกรณ์ใบดัน ได้หาง ได้ล้อเหล็กนะครับ ราคาอยู่ที่ 135,000 บาทแล้วกันนะครับ คันนี้นะครับ บิวให้นะครับ บิวให้เช็คทำสีทำอะไรให้ใหม่ทั้งหมดนะครับ นี่คือสภาพเดิมสีเดิมนะครับ ขัดออกพ่นใหม่ครับ เก็บงานใหม่นะครับ ยางใหม่ทั้ง 4 ยางสวยทั้ง 4 เส้น ไม่ใช่ยางใหม่ ยางเดิมทั้ง 4 เส้นนะครับ นัดเอามาเช็คใหม่นะครับ คันนี้รถเกี่ยวนะครับคูโบต้า DC 70G นะครับ บิวใหม่เก็บงานใหม่ครับ คันนี้ก็จะอยู่ที่ราคา 420,000 บาททำเป็นโฉม G พัทนะครับ ส่วนคันนี้ L3608 SP ครับ เก็บงานแล้วนะครับ ลูกค้าเพิ่งมาจองวันนี้นะครับ FC จากทางอำเภอศรีธาตุนะครับ คันนี้ KRT 140 นะครับ ตัวนี้ไม่มีเล่มทะเบียนนะครับ ก็รวมเช็คให้นะครับ รวมเก็บงานรวมทำสีให้นะครับ ตัวนี้ก็อยู่ที่อุปกรณ์ด้านหน้าหางนะครับ อยู่ที่ราคา
ราคาอยู่ที่ 99,000 บาทนะครับ ได้ใบดันดินหน้าแล้วก็หางตัดหญ้าใหม่ของ KPD นะครับอีกหนึ่งคันนะครับ
135,000 นะครับ สนใจก็สามารถติดต่อสอบถามมาได้นะครับ
ตัวนี้จะ